กระทรวงศึกษาธิการนะครับและคณะลงเยี่ยมสถานศึกษาในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเคลื่อนกันนโยบายของรัฐบาลด้านการศึกษาครับ โดยแรกแต่ว่าครับศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อตรวจเยี่ยมสถานศึกษาและการติดตามการขับเคลื่อนนะครับการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลด้านการศึกษาโดยมีนายธีรุตสุภวีบูลย์พ้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้การต้อนรับนะครับพร้อมด้วยนายสุเทพเก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการจังหวัดผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรผู้บริหารสถานศึกษานะครับสสในพื้นที่ครูอาจารย์บุคลากรทางการศึกษานักเรียนจะเข้าร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนสุราษฎร์ธานีนะครับ
โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะท่านก็บอกว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะเพื่อจะรับฟังปัญหาด้านการศึกษาทุกด้านรวมไปถึงความเดือดร้อนของครูและก็นักเรียนโดยเสียงสะท้อนส่วนใหญ่ก็ตรงกันนะว่ายากให้จัดคนให้ครบจัดงบให้พอค่ะโดยคณะนี้กระทรวงศึกษาธิการก็อยู่ระหว่างพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาภาระงานของครูโดยเฉพาะภาระที่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับการสอนนะคะเช่นว่างานพัสดุการเงินและก็ธุรการที่ครูจำนวนมากนะต้องทำควบคู่ไปกับการสอนหลักการทำให้ประสิทธิภาพในการเรียนการสอนลดลงรวมไปถึงในเรื่องของการเลื่อนวิทยาฐานะค่ะที่จะต้องมีการปรับกระบวนการพิจารณาให้รวดเร็วขึ้นและการสร้างกำลังใจให้ผู้บริหารและครูในการประเมินมากขึ้นส่วนคนที่จะมาประเมินค่ะก็ควรจะต้องเป็นผู้ที่ว่าเคยผ่านงานในด้านเดียวกันมาก่อนเพื่อให้เข้าใจงานของผู้ถูกประเมินในแต่ละระดับด้วยและก็ทีนี้อีกปัญหาสำคัญก็คือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูค่ะ
ครับ ครับตอนนี้กำลังเดินหน้านะครับรือถูกควายที่เกี่ยวข้องนะครับทางในเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับหนี้สินนะครับการปรับโครงสร้างหนี้การลดดอกเบี้ยเพื่อให้ครูเนี่ยมีสภาพคล่องมากขึ้นแต่จะต้องมีเงื่อนไขนะครับจะต้องไม่ก่อหนี้เพิ่มแล้ว ส่วนระบบสวัสดิการครูนะครับเช่นขาที่พักอาศัยขาเบี้ยเลี้ยงก็ต้องหาทางปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันให้เพียงพอต่อการดำรงชีพนะครับนะอยู่อย่างมีความสุขนั่นเองเราไปฟังเสียงของศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ
เรื่องจัดคนให้ครบเนี่ยส่วนของการเกลี่ยอัตรากำลังที่ทำได้ภายในกระทรวงศึกษาเราก็จะเร่งดำเนินการก่อน อย่างวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ก็จะมีประมาณ 600 อัตราที่จะสามารถเอามาเกลี่ยทำเป็นสายสนับสนุนได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นไปในเดือนหน้าน่าจะได้อีกสักประมาณเกือบ 2,000 อัตรา แต่ว่าในส่วนของอัตราที่ต้องได้มากกว่านี้ ก็จะต้องไปต่อสู้กับหน่วยงานที่ดูแล ซึ่งในฐานะที่อาจารย์เป็นรัฐมนตรีก็คงจะต้องไปประสานงานไปเรียนกับผู้บริหารที่เกี่ยวข้องในหน่วยงานที่เขาดูแลเรื่องอัตรากำลังสำหรับข้าราชการครูค่ะ
ครับจากนั้นเนี่ยนะครับนะท่านเองก็ลงไปในพื้นที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์14อยู่ตำบลขุนทะเลนะครับเป็นตัวแทนรับมอบพันไก่ไข่30ตัวพันปลาพันพืชเจ้าหน้าในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อมอบต่อกับโรงเรียนนำไปประกอบการเรียนรู้ในศูนย์การเรียนรู้ ด้านการเกษตรของโรงเรียนนะครับตลอดจนการนำผลผลิตไปใช้ในโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน เพราะว่าเป็นโรงเรียนอยู่ประจำนะครับมีเด็กตั้งแต่ชั้นประถมถึงมัธยมตอนปลายเลยทีเดียวประมาณเกือบ600คนนั้น
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็เปิดโอกาส
ก็เปิดโอกาสให้นักเรียนนะได้นำเสนอความต้องการค่ะส่วนใหญ่นักเรียนก็ร้องข้ออุปกรณ์กีฬารวมไปถึงข้อให้มีการซ่อมแซมปรับปรุงหอพักภายในโรงเรียนที่ว่ามันทรุดโทรมไปแล้วนะมีหลังคารั่วมั่งห้องน้ำบางจุดใช้ไม่ได้รวมไปถึงข้อเครื่องมือทางการเกษตรแทนของเดิมที่ว่าชำรุดเอามาใช้ในแปลงเกษตรของโรงเรียนและก็ข้อให้ช่วยแก้ไขน้ำหนาวในบ่อเลี้ยงปลาค่ะโดยทุกข้อที่นักเรียนร้องข้อนะคะก็ได้มีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแรงดำเนินการแก้ไขและก็ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่เนี่ยไปติดตามพ้นค่ะส่วนในเรื่องที่ต้องรอการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะก็ได้มีการมอบหมายให้ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเสนอเรื่องขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะบรรจุข้าวแผนงบประมาณประจำปีต่อไปนั่นเองละค่ะ